เมื่อพูดถึงทะเลสาบที่เราเคยเห็นหรือรู้จักกันนั้น เราจะนึกถึงผืนน้ำนิ่งสงบ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนอยากไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ แต่ในวันนี้สิ่งที่อับดุลมาเสนอต่อจากนี้ไม่ได้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแบบธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นทะเลสาบที่เรียกว่าสวยยังน้อยไปอีกด้วย จะสวยแค่ไหนไปพบกับ 5 ทะเลสาบมหัศจรรย์ราวกับอยู่ในเทพนิยาย 1. Salar de Uyuni ทะเลเกลือสุดอัศจรรย์แห่งโบลิเวีย ทะเลเกลือบนความสูงเหนือระดับน้ำทะเลราว 3,600 เมตร ในเมืองอูยูนีประเทศโบลิเวีย เป็นทะเลเกลือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก กินพื้นที่นับหมื่นตารางกิโลเมตร และมีเกลือไม่ต่ำกว่า100 ล้านตัน ขาวโพลนไปทั่วที่ราบสูง Bolivian Altiplano สันนิษฐานว่าที่ราบสูง Bolivian Altiplano บนเทือกเขาแอนดีสนั้น อาจเป็นทะเลสาบมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ราว 12,000 ปี เมื่อกาลเวลาของโลกเปลี่ยนมาสู่ยุคปัจจุบัน ทะเลสาบแห้งเหือดไปหมด ธรรมชาติจึงสรรสร้างเป็นความวิจิตรของผืนทะเลเกลือ ขาวโพลนสุดลูกหูลูกตา และยิ่งทวีความงามเพิ่มขึ้น หากมีฝนตก เพราะน้ำบนทะเลเกลือจะช่วยสะท้อนราวกับเป็นกระจก หลอมรวมพื้นฟ้าสีครามกับผืนโลกเบื้องล่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เหลือเขาของทะเลสาบอยู่เลยเสียทีเดียว เพราะพื้นที่บางส่วนก็ยังมีน้ำเค็มหลงเหลือให้ชมอยู่บ้าง นอกจากทะเลเกลือที่ดูมหัศจรรย์นี้แล้ว ยังเพลิดเพลินไปกับสภาพภูมิประเทศโดยรอบ ซึ่งเต็มไปด้วยภูผาหิน ทะเลทรายที่ราบสูง ฝูงสัตว์เฉพาะถิ่นโดยเฉพาะบรรดานกฟลามิงโก จะออกมาโชว์ตัวอวดขนสวยกันให้ได้เห็นอยู่เป็นประจำอีกด้วย 2. ทะเลสาบเปโต ทะเลสาบสีเทอร์ควอยซ์แห่งแคนาดา ทะเลสาบที่ตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาร็อกกี้ ซึ่งครอบคลุม2พรมแดน ระหว่างรัฐบริติชโคลัมเบียของแคนาดา ไปจนถึงรัฐนิวเม็กซิโกในสหรัฐอเมริกา ทะเลสาบแห่งนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติแบมที่ระดับความสูง 1,860 เมตร สีของน้ำในทะเลสาบเป็นสีฟ้าราวกับน้ำในสระว่ายน้ำ ซึ่งมีสีตัดธรรมชาติที่เป็นสีเขียว และสีของเทือกเขาร็อกกี้ ความงามของน้ำในทะเลสาบเปรียบได้กับสีฟ้าสุกใสของอัญมณีเทอร์ควอยซ์ ทะเลสาบก็เปรียบเสมือนอัญมณีที่หาได้ยาก และเป็นความงดงามทางธรรมชาติที่ประดับให้อุทยานแห่งชาติแบมน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ทะเลสาบแห่งนี้ได้รับน้ำมาจากน้ำแข็งที่ละลายลงมา กลายเป็นธารน้ำแข็งไหลลงมาที่ทะเลสาบ โอบล้อมด้วยทิวเขาวาปูติก และล้อมรอบด้วยยอดเขา3ยอดสูงเด่นตระหง่าน ทัศนียภาพรอบๆทะเลสาบเป็นแบบวิว 360 องศาเลยก็ว่าได้ ยิ่งในช่วงฤดูร้อน น้ำในทะเลสาบที่เป็นสีฟ้าอยู่แล้ว จะยิ่งเปล่งประกายและดูสดใสมากยิ่งขึ้น เมื่อน้ำแข็งที่ละลายลงมาจากเทือกเขาได้นำแป้งหินหรือแป้งน้ำแข็งลงมาสู่ทะเลสาบ ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้มีสีฟ้าขุ่นคล้ายน้ำนม ดูสวยงามไปอีกแบบ และมีจุดเด่นที่น่าสนใจอีกอย่างของที่นี่นั่นก็คือรูปร่างของทะเลสาบที่เมื่อมองลงมาจากมุมสูง จะมีลักษณะคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง 3. ทะเลสาบห้าสี อุทยานสวรรค์แห่งประเทศจีน ทะเลสาบแห่งนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธารสวรรค์ จิ๋วจ้ายโก ทางตอนเหนือของมณฑลเสฉวน สาธารณรัฐประชาชนจีน อุทยานแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การ UNESCO เมื่อปีค.ศ. 1992 และเป็นเขตสงวนชีวมณฑลหรือ World Biosphere Reserve เมื่อปีค.ศ. 1997 โดยสีสันที่สวยงามของน้ำในทะเลสาบห้าสีแห่งนี้เกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตและบรรดาพืชน้ำชนิดต่างๆที่เจริญเติบโตอยู่ในทะเลสาบ ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความสวยงามที่ทำให้น้ำเป็นสีฟ้าและสีเขียวเท่านั้น แต่ยังทำให้น้ำใสแจ๋วราวกับกระจก นักท่องเที่ยวจึงสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ใต้น้ำได้อย่างชัดเจน และยังมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเบื้องหน้าสะท้อนลงบนผิวน้ำได้อีกด้วย นอกจากทะเลสาบห้าสีแล้ว ในเขตอุทยานแห่งชาติธารสวรรค์จิ๋วจ้ายโก ยังคงมีทะเลสาบอีกหลายแห่งให้ชมอีกด้วย ได้แก่ ทะเลสาบนกยูง ทะเลสาบยาว ทะเลสาบแรด และทะเลสาบกระจก ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว 4. พริตวิเซ่ มรดกโลกอันล้ำค่าแห่งโครเอเชีย อุทยานแห่งชาติที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในโครเอเชีย มีอีกชื่อเรียกว่าอุทยานแห่งชาติ Plitvice Jezera ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศโครเอเชีย ติดกับพรมแดนของประเทศบอสเนีย และเฮอร์โซโกวีนา ซึ่งที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจาก UNESCO เมื่อปีค.ศ. 1997 จุดเด่นของอุทยานแห่งชาติทะเลสาบ Plitvice แห่งนี้ นอกจากจะถูกปกคลุมด้วยผืนป่าอันสมบูรณ์แล้ว ก็ยังมีทะเลสาบที่มีจำนวนมากถึง 16 ทะเลสาบนี่เอง ทะเลสาบทั้ง 16 มีการเชื่อมต่อกัน และมีความสูงต่ำลดหลั่นกันไป ดูสวยงามและแปลกตา อาจด้วยเพราะภูมิประเทศที่มีความสูงต่ำไม่เท่ากัน และสีของน้ำในทะเลสาบในแต่ละช่วงก็มีสีที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีฟ้าอีกด้วย อุทยานแห่งชาติทะเลสาบพลิตวิเซ่สามารถไปเที่ยวได้ทุกฤดู โดยในฤดูร้อนก็จะได้เห็นความเขียวขจีของแมกไม้นานาพันธุ์ ในฤดูใบไม้ผลิก็จะได้เห็นความงดงามของดอกไม้ใบหญ้า ในฤดูใบไม้ร่วงก็จะได้เห็นสีสันสวยงามของธรรมชาติ ส่วนในฤดูหนาว ฤดูนี้นักท่องเที่ยวจะได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สายน้ำตกจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง สวยงามและแปลกตาเป็นอย่างมาก 5. ทะเลสาบไบคาล อัญมณีล้ำค่าแห่งไซบีเรีย ทะเลสาบน้ำจืดที่เก่าแก่และลึกที่สุดในโลก จุดที่ลึกที่สุดมีความลึกเกือบ 200 เมตรเลยก็ว่าได้ ทะเลสาบนี้มีความยาวประมาณ 650 กิโลเมตร กว้างโดยเฉลี่ย 50 กิโลเมตร และมีพื้นที่ 31,722 ตารางกิโลเมตร ซึ่งทะเลสาบไบคาลแห่งนี้เกิดจากการที่น้ำเอ่อล้นเข้ามาจนเต็มรอยเปลือกโลกที่แตกเมื่อ 25 ล้านปีที่แล้ว นอกจากจะเป็นทะเลสาบที่เก่าแก่และลึกที่สุดในโลกแล้ว ยังเป็นทะเลสาบที่จุปริมาณน้ำได้มากที่สุดในโลก ปริมาณน้ำในทะเลสาบไบคาลคิดเป็นร้อยละ 25 ของปริมาณน้ำจืดที่มีอยู่ทั้งหมดของโลก และยังสามารถใช้บริโภคได้อีกด้วย บริเวณทะเลสาบไบคาลเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆ มากกว่า 1,000 ชนิด โดย 2 ใน 3 ของจำนวนดังกล่าวไม่พบในพื้นที่อื่นใดในโลก พบเพียงบริเวณทะเลสาบไบคาลเพียงแห่งเดียว และยังเป็นที่อยู่อาศัยของแมวน้ำน้ำจืด 1 ใน 3 สายพันธุ์ที่มีอยู่ในโลก รวมถึงปลาโอมู หรือปลาแซลมอนแห่งทะเลสาบไบคาล ปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำลึก และพบได้เฉพาะเขตทะเลสาบไบคาลแห่งนี้เท่านั้น โดยในช่วงฤดูหนาวสามารถชมน้ำแข็งสีคราม หรือ Blue Ice ที่น้ำแข็งจะมีสีฟ้าแกมเขียวเหมือนมรกต โดยที่จะเห็นได้เฉพาะในฤดูหนาวเท่านั้น ชมน้ำแข็งโซดาหรือ Bubble Ice โดยที่น้ำแข็งที่จับตัวแข็งในขณะที่มีฟองผุดขึ้นมาจากใต้น้ำ นับได้ว่าเป็นภาพที่สวยงามจนไม่สามารถอธิบายได้ นอกจากนี้ทะเลสาบไบคาลยังได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 20 เมื่อปีพุทธศักราช 2539 ที่เมืองเมริดา ประเทศเม็กซิโกอีกด้วย